เล่นเวททั้งตัวหรือแบ่งเป็นส่วนดีกว่ากันครับ ใครอยากรู้นะครับ กด save กดแชร์คลิปนี้ไว้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมอยากจะตอบเป็น สอง ส่วนแบบนี้แล้วกันนะสำหรับมือใหม่นะครับแบบที่เพิ่งเข้ามาเล่นเวทนะครับ ผมแนะนำนะให้เล่นแบบ total body ครับ คือเล่นทั้งตัวไปเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เอาลองคิดง่ายๆนะครับ ถ้าสมมติว่ามือใหม่เนี่ยเข้ามาเล่นยิมวันแรกเข้ายิมวันแรกแล้วกัน หรือออกกำลังกายวันแรกนะ เล่นอกอยากเล่นอกพี่ อกมีกี่มัดกล้ามเนื้อครับ กี่มุม เอาเอาแบบง่ายๆนะครับ อกบน อกกลาง อกล่าง อกใน แบบเนี้ยสี่มุมถูกป่ะ เท่ากับเราต้องเล่นสี่ท่า แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้น เล่นไปท่าเดียวมือใหม่ก็หมดแรงแล้วครับ เพราะว่ายังไม่แข็งแรงพอ เพราะว่ายัง feel ไม่ค่อยโดน ยังโฟกัสไม่ค่อยได้นะครับ มันจะทำให้หมดแรงนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามเล่นให้มันครบทุกส่วนนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเข้ายิมเนี่ยก็พยายามเรียนรู้ให้ได้ทุกเครื่องว่า เฮ้ย เครื่องนี้มันใช้ยังไง มันเล่นยังไง ลองเล่นไปเลยครับ ลองเล่นไปเลย หรือถามใครก็ได้ หรือถามคนที่ดูแลยิมก็ได้ให้มาสอนหน่อยว่าไอ้เครื่องนี้มันเล่นยังไง มันโดนกล้ามเนื้อมัดไหนนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ วนไปทั้งตัวเรื่อยๆ จนเดี๋ยวสักพักหนึ่งอะนะครับ ประมาณเดือนสองเดือนนะครับ เราจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มีแรงมากขึ้น โฟกัสกล้ามเนื้อได้ดีมากยิ่งขึ้น เก่งมากยิ่งขึ้น แล้วค่อยแยกมัดกล้ามเนื้อฝึกก็ยังไม่สาย อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ แต่สำหรับคนที่แบบฝึกมานานแล้วพี่ หก เดือนปีนึงไปแล้วเนี่ย ผมอยากให้แยกมัดกล้ามเนื้อไปเลยครับ เพราะอะไร มันจะมีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นครับ อย่างเช่นเล่นอกแบบเมื่อกี้ เราสามารถเล่นทีเดียวได้สี่มุมเลยก็สามารถทำได้นะครับ มันจะได้แบบโดนมากยิ่งขึ้น เต็มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆจัดส่วนอ่ะแบบว่าอาจจะเป็น upper lower หรือจะเป็นแบบ push pull leg อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าอกหลังไหล่ขาอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เราสะดวกว่าเราจะจัดโปรแกรมแบบไหน แต่ว่าแยกส่วนก็จะดีมากกว่า มันจะแบบเข้มข้นกว่านะครับ มันจะทำให้แบบดีดีมากกว่าแล้วกัน เพราะว่าเราแรงมากขึ้น ประสบการณ์มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้หลายๆคนที่แบบกำลังจะเริ่มนะ ก็อยากให้เริ่มให้ถูกทางนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่งั้นนะ มือใหม่มาปุ๊บ ไปแยกมัดกล้ามเนื้อเล่น เดี๋ยวจะท้อซะเปล่าๆแบบโหพี่เล่นไม่ไหวเลยว่ะ โปรแกรมนี้แม่งเล่นแบบอกตั้งสามท่าอย่างเงี้ย เล่นขาหกท่าอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่ไหว ไม่รอดแน่ๆอย่างเงี้ย ก็จะ พานให้ท้อให้เลิกไปก่อนนะครับ ผมเลยอยากจะให้กำลังใจแล้วกัน ค่อยๆปรับ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเริ่มให้ถูกวิธี เดี๋ยวมันจะทำได้แน่นอนนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ ทุกๆวันผมจะมีคลิปใหม่มาลงนะ แล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ สาม เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private หนึ่งหนึ่ง ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ สิ่งที่ได้เลยนะ โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับ ต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ ไม่อดอาหารไม่ใช่ไก่ต้มไข่ต้มแน่นอนครับ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินยังไงบ้างนะครับ แก้ปัญหา skinny fat yoyo effect น้ำหนักตันน้ำหนักไม่ลงทำได้แก้ได้แน่นอนนะครับ สอง โปรแกรมออกกำลังกาย ออกกำลังกายไงดีพี่เนี่ยอย่างนี้เลย ไม่มีประสบการณ์เลยเพิ่งจะเริ่มเข้ายิมหรือจะเพิ่งจะเริ่มออกกำลังกายต้องทำยังไง ผมสอนทั้งหมดแบบละเอียดนะครับ สาม โปรแกรม cardio ครับ ต้อง cardio แบบไหน อยู่อ่าโซนหัวใจคือเท่าไหร่ ต้องเต้นยังไงบ้างนะครับ กี่นาทีต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือน ใส่เทคนิคอะไรเพิ่มลงไปด้วยไหม ผมสอนทั้งหมดแบบละเอียด หนึ่ง หนึ่ง ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ในคอร์สเทรนออนไลน์ สาม เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะ กดติดตามไปด้วยครับ จะไปถึง สามแสน sub ครับ